ยูโรคอปเตอร์ Fennec AS550C3 เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนและติดอาวุธของกองทัพบกไทย มีความคล่องตัวสูง ทำการจัดซื้อเมื่อปี 2554 จำนวน 8 ลำ เริ่มทำการรับมอบลำแรกในปี 2556 จนถึงลำสุดท้ายในปี 2557 ประจำการณกองพันบินที่ 1 กรมบิน ศูนย์การบินทหารบก ฉายา Fennec หมายถึงจิ้งจอก Fennec ที่มีความสามารถโดดเด่น ปฏิบัติการได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน AS550 เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดเบา 4 ที่นั่ง สำหรับนักบิน 2 นาย ช่างเครื่อง 1 นาย และพลยิง 1 นาย ติดตั้งเครื่องยนต์ Arriel 2D1 ขนาด 860 แรงม้า 1 เครื่อง ทำความเร็วสูงสุด 287 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วเดินทาง 202 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบิน 22,965 ฟุต บินได้นาน 3 ชั่วโมง 48 นาที ที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งปืนกลอากาศ HMP 400 LC ขนาด 12.7 มิลลิเมตร กระเปาะจรวดอากาศสู่พื้น FZ 220 ปืนกล MAG 58 ขนาด 7.62 มิลลิเมตร มีขีดความสามารถในการลาดตระเวนทางอากาศ การปฏิบัติการโจมตีร่วม การโจมตีทางอากาศอย่างจำกัด และการกำหนดเป้าหมายให้ปืนใหญ่ ปัจจุบันยูโรคอปเตอร์ Fennec AS550 รู้จักกันในชื่อ Airbus H125M.